สวัสดีครับนักศึกษาของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชครับสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาทำความเข้าใจกันในส่วนนี้นะครับประกอบด้วยเนื้อหาสองส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องมูลค่าของเงินตามเวลาซึ่งจะปรากฏในเอกสารการสอนหน่วยที่สองเรื่องมูลค่าของเงินตามเวลาและการวิเคราะห์งบการเงินครับสำหรับเนื้อหาอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องต้นทุนเงินทุนซึ่งจะปรากฏในเอกสารการสอนหน่วยที่ห้าเรื่องต้นทุนเงินทุนและโครงสร้างเงินทุนครับ สำหรับเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องมูลค่าของเงินตามเวลา นักศึกษาคงเคยได้ยินคำกล่าวที่ว่าเงินจำนวนเดียวกันแต่มีมูลค่าแตกต่างกันในช่วงเวลาต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างให้นักศึกษาเข้าใจมากขึ้นนะครับถ้านักศึกษามีโอกาสมีทางเลือกอยู่สองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งก็คือนักศึกษาจะได้รับเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทณปีนี้กับทางเลือกที่สองก็คือนักศึกษาจะได้รับเงินณปีหน้านะครับนักศึกษาจะเลือกเงินเลือกรับเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทณปีปัจจุบัน นะครับเพราะนักศึกษาสามารถที่จะนำเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทนั้นไปหาผลประโยชน์เช่นการนำไปฝากธนาคารหรือการนำไปลงทุนในหลักทรัพย์ต่างๆเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนจำนวนหนึ่งนะครับถ้านักศึกษาไม่ตัดสินใจที่จะรับเงินจำนวนหนึ่งร้อยบาทณปีนี้แต่นักศึกษาตัดสินใจที่จะไปรับเงินหนึ่งร้อยบาทในปีหน้านั่นหมายความว่านักศึกษา ก็ต้องการได้รับเงินในจำนวนที่มากกว่า เพื่อชดเชยค่าเสียโอกาสที่นักศึกษาจะได้รับนะครับ จากตัวอย่างข้างต้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามูลค่าของเงินณปัจจุบันณปีปัจจุบันซึ่งนักศึกษาจะได้รับกับมูลค่าของเงินในอนาคตก็คืออีกหนึ่งปีข้างหน้านั้นจะมีมูลค่าแตกต่างกันเงินจำนวนดังกล่าวที่แตกต่างกันนั้นมีสาเหตุจากแนวคิดเรื่องของมูลค่าของเงินตามเวลาซึ่งนักศึกษาจะได้ทราบรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับ ก่อนที่นักศึกษาจะได้ทราบรายละเอียดในเชิงลึกนะครับ ก็ขอให้นักศึกษาได้ทราบเรื่องของความหมายของมูลค่าของเงินตามเวลา ซึ่งเราจำแนกออกเป็น สอง กลุ่มนะครับ หรือ สอง ประเภท ประเภทแรกก็คือมูลค่าของเงินในอนาคตที่เราเรียกว่า future value นะครับ ซึ่งในเอกสารการสอนจะปรากฏตัวย่อก็คือตัว เอฟ วี นะครับ มูลค่าของเงินในอนาคต หมายถึงมูลค่าของเงินที่นักศึกษาอาจจะได้รับ หรืออาจจะต้องจ่ายออกไปในเวลาถัดจากเวลาปัจจุบันนะครับ อันนี้คือความหมายแรก ส่วนความหมายที่ สอง ก็คือมูลค่าปัจจุบันที่เราเรียกว่า present value หรือในเอกสารการสอนจะปรากฏตัวย่อว่า พี วี นะครับ ซึ่งหมายถึงมูลค่าของเงินในอนาคต ซึ่งนักศึกษาอาจจะได้รับหรือจะต้องจ่าย แต่คิดกลับมาเป็นมูลค่าณปัจจุบันนะครับ เพื่อให้นักศึกษาเข้าใจความหมายของมูลค่าอนาคตและมูลค่าปัจจุบันมากขึ้นนะครับ ให้นักศึกษาพิจารณาจากภาพนี้นะครับ เงิน หนึ่งร้อย บาทนะครับ ซึ่งเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเงินที่นักศึกษาได้รับ หรือจะต้องจ่ายออกไปณวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง ซึ่งมีจำนวน หนึ่งร้อย บาทนะครับ เราเรียกเงินจำนวนนี้ว่า present value แต่เงินจำนวน หนึ่งร้อยสี่ บาท ซึ่งปรากฏในแผนภาพณวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง หรืออีก หนึ่ง ปีนั้นจะมีมูลค่า หนึ่งร้อยสี่ บาทนะครับ หนึ่งร้อยสี่ บาทนี้เราเรียกว่า future value เงิน สองจำนวนนี้มีมูลค่าแตกต่างกันด้วยปัจจัยมีด้วยมีเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเข้ามาเกี่ยวข้อง เช่นในภาพนี้ก็คือมีอัตราดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่นักศึกษาจะได้ทราบรายละเอียดต่อไปนะครับ นักศึกษาต้องทราบเรื่องเครื่องมือที่จะใช้ในการวิเคราะห์มูลค่าของเงินตามเวลา ซึ่งเราเรียกว่า เอ่อ ไทม์ไลน์นะครับ หรือเส้นเวลา เส้นเวลาหมายถึงเส้นแนวนอนที่แสดงช่วงเวลาต่างๆ โดยเริ่ม เอ่อจากเลขศูนย์หรือเวลาที่ศูนย์นะครับ หรือเวลาเริ่มต้นทางด้านซ้ายมือนะครับ และใน และเวลาในอนาคตก็จะปรากฏทางด้านขวามือ จากซ้ายมือไปทางขวามือตามลำดับนะครับ เส้นเวลาจะแสดงส่วนประกอบนะครับ ก็คือแสดงให้เห็นว่าจะมีกระแสเงินสดเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาแตกต่างกัน ซึ่งอาจจะเป็น เอ่อ มูล เอ่อ กระแสเงินสดสุทธิ ซึ่งอาจจะเป็นกระแสเงินสดรับสุทธิ หรือกระแสเงินสดจ่ายสุทธิก็ได้ ซึ่งจะเกิดในช่วงเวลาต่างๆนะครับ นักศึกษาพิจารณาจากแผนภาพนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าองค์ประกอบของเส้นเวลานั้นก็จะประกอบด้วยช่วงเวลา ซึ่งซ้ายมือก็หมายถึงปีที่เริ่มต้น หรือเวลาที่เริ่มต้น ซึ่งในแผนภาพจะนักศึกษาจะเห็นว่าเป็นปีที่ศูนย์นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาถัดไปก็คือปีที่หนึ่ง ปีที่สอง และปีที่สาม นั่นหมายถึงสิ้นปีที่หนึ่ง หรือสิ้นปีที่สอง และสิ้นปีที่สาม ตามลำดับ กระแสเงินสดที่กำกับอยู่ในตอนใต้ภาพนะครับ เครื่องหมายในวงเล็บนะครับ ก็คือหมายถึงกระแสเงินสดที่จ่ายที่เราเรียกว่ากระแสเงินสดสุทธิจ่ายนะครับ และปีที่หนึ่ง สอง สาม จะเห็นว่ากระแสเงินสดจำนวน เก้าพัน แปดพัน และ ห้าพัน บาท เป็นกระแสเงินสดรับสุทธิ ซึ่งจะไม่แสดงเป็นเครื่องหมาย เครื่องหมายในวงเล็บครับ ในขณะเดียวกันนักศึกษาจะเห็นว่าบนเส้นไทม์ไลน์เองก็จะปรากฏอัตราดอกเบี้ย ซึ่งในแผนภาพคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าอัตราดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเกิดตลอดช่วงเวลาตั้งแต่ปีที่ศูนย์จนถึงปีที่สามครับ ก่อนที่นักศึกษาจะได้ ทำการวิเคราะห์เรื่องของอัตราเรื่องของมูลค่าของเงินตามเวลาในลำดับถัดไปนั้น ก็ขอแนะนำให้นักศึกษาได้ทราบถึงแนวคิดสองแนวคิด ซึ่งทำให้เงินจำนวนเดียวกันนั้นมีมูลค่าต่างกันในแต่ละช่วงเวลา แนวคิดที่ว่านั้นก็คือแนวคิดเรื่องของการทบต้น และแนวคิดเรื่องของการคิดลดนะครับ ซึ่งแนวคิดทั้งสองนี้มีเอ่อเป็นสาเหตุที่ทำให้มูลค่าของเงินแตกต่างกันนะครับ ในแผนภาพนักศึกษาจะเห็นว่า แนวคิดแรกซึ่งเป็นเรื่องของการทบต้นนั้นนะครับ การทบต้นหรือ compounding จะหมายถึงการที่เราเอ่อนำเงินจำนวนหนึ่งนะครับ ไปรวมกับผลตอบแทนที่จะได้รับในอนาคต แล้วก็จะเป็นฐานสำหรับในการคิดผลตอบแทนในปีถัดๆไปตามลำดับนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะสังเกตเห็นว่าลูกศรนั้นจะชี้จากด้านซ้ายไปทางขวามือ นั่นหมายถึงว่า future value หรือมูลค่าอนาคตนั้นจะหมายถึง มูลค่าณสิ้นปีที่ห้า นั้นหมายถึงช่วงเวลาขวาสุดของไทม์ไลน์นั่นเอง ในทางตรงกันข้าม แนวคิดที่สองก็คือแนวคิดเรื่องของการคิดลด หรือที่เราเรียกว่า discounting ก็หมายถึงการคิดลดจำนวนเงินที่คาดว่าจะได้รับ หรือคาดว่าจะต้องจ่ายในอนาคต คิดกลับมาเป็นปีปัจจุบันหรือมูลค่าปัจจุบัน นั่นหมายถึงการที่เราจะต้องดึงเอาผลตอบแทนที่จะได้รับในอนาคตนั้นออกจากมูลค่าในอนาคต เพื่อกลับให้มาเป็นเงินในปัจจุบันฉะนั้นนักศึกษาสังเกตในแผนภาพก็จะเห็นว่า แนวคิดเรื่องของการคิดลดนั้น ลูกศรจะคิดกลับมาจากด้านขวานะครับมาถึงด้านซ้าย นั่นหมายความว่ามูลค่าปัจจุบันนั้นจะ คำตอบหรือผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะอยู่ จุดเริ่มต้นของช่วงเวลาก็คือปีที่ศูนย์ในแผนภาพที่ปรากฏครับ เพื่อให้นักศึกษาทราบแนวคิดทั้งสองมากขึ้นนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับ ขอให้นักศึกษาพิจารณาจากแผนภาพว่ามีช่วงระยะเวลาต่างๆอยู่ด้วยกันก็คือ หนึ่ง มกราคมปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง สามสิบเอ็ด ธันวาคมปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปีถัดไปนะครับ แล้วก็ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สอง ซึ่งเป็นปีที่สองถัดไปและปีที่สามก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ สาม นะครับ สมมุติว่าณปัจจุบันก็คือ present value นักศึกษามีเงินอยู่จำนวน หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทก็คือเงินณวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง นักศึกษานำไปลงทุนแล้วได้รับผลตอบแทน เช่น นักศึกษาอาจจะนำไปฝากธนาคาร หรือนำไปลงทุนในตราสารแล้วได้รับผลตอบแทนในอัตรา สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี นั่นหมายความว่าณวันที่ หนึ่ง มกราคม ซึ่งเป็น present value นักศึกษาจะมีเงินอยู่จำนวน หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้านักศึกษานำไปลงทุนแล้วได้รับผลตอบแทนในอัตรา สี่ เปอร์เซ็นต์ ณ สิ้นปีที่ หนึ่ง ก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง นักศึกษาจะได้รับเงินกลับคืนมา หนึ่งร้อยสี่ บาท นั่นหมายความว่านักศึกษาจะได้รับผลตอบแทนรวมเข้าไปกับเงินต้นที่นักศึกษาลงทุนอีก สี่ บาท เงินจำนวนนี้จะเป็นฐานที่ใช้สำหรับในการคำนวณดอกเบี้ยสำหรับช่วงเวลาที่ สอง ก็คือณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน เอ็กซ์ สอง นั่นหมายความว่าเงิน หนึ่งร้อยสี่ บาทจะถูกนำไปคิดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในอัตรา สี่เปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเงินที่นักศึกษาจะได้รับณช่วงปีที่ สอง หรือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน เอ็กซ์ สอง นั้น นักศึกษาจะได้รับเงินจำนวน หนึ่งร้อยแปด บาทกับ สิบหก สตางค์ ในทำนองเดียวกันครับในปีในช่วงปีที่ สาม ก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน เอ็กซ์ สาม นักศึกษาก็จะได้รับเงินณสิ้นสุดจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง บาท สี่สิบเก้า สตางค์ นั่นหมายความว่าฐานที่ใช้ในการคำนวณดอกเบี้ยในช่วงปีที่ สาม ก็คือ หนึ่งร้อยแปด บาทกับ สิบหก สตางค์นะครับ จากแผนภาพนักศึกษาจะเห็นว่าแนวคิดเรื่องของการทบต้น ก็คือการนำเอาดอกเบี้ย หรือผลตอบแทนที่จะได้รับในแต่ละช่วงเวลาไปรวมกับเงินต้น เพื่อใช้เป็นฐานในการคำนวณอัตราดอกเบี้ยสำหรับช่วงเวลาถัดไป การทบต้นจึงสามารถสรุปเป็นสูตรในในตอนท้ายได้ดังนี้นะครับว่า future value เท่ากับ present value คูณด้วย หนึ่ง บวก i ยกกำลัง n นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ก็ได้แนะนำให้ศึกษาทราบในเบื้องต้นแล้วก็คือ เอฟ วี ก็คือ future value เท่ากับ present value คือมูลค่าปัจจุบันคูณด้วย หนึ่ง บวกด้วย i ยกกำลัง n ตัว n นี้หมายถึงจำนวนครั้งที่เงินจำนวนดังกล่าวนั้นได้นำไปคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นครับ แนวคิดที่ สอง เรื่องของการคิดลดนะครับ ในทางตรงกันข้ามใช้ข้อมูลเดิมนะครับ นักศึกษาจะเห็นว่าจากแผนภาพนี้ก็เป็นข้อมูลของ สาม ช่วงเวลาหรือ สาม ปีเช่นเดียวกัน โดยเราคิดกลับนะครับ คิดกลับจากในปีในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปี สองพัน เอ็กซ์ สาม นั้น ซึ่งนักศึกษาจะได้รับเงินในอนาคตจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง บาท สี่สิบเก้า สตางค์ แต่ถ้านักศึกษาคิดลดกลับมาเป็นปีที่ในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพัน เอ็กซ์ สอง นั้น นักศึกษาจะมีเงินที่เป็นมูลค่าปัจจุบันเพียง หนึ่งร้อยแปด บาท สิบหก สตางค์ ในลำดับถัดไปก็เช่นเดียวกันครับ คือณวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง เงินที่เป็นคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ บาท และสุดท้ายก็คือเงินณวันเริ่มต้นก็คือวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่ง นั้นจะมีมูลค่าเหลือ หนึ่งร้อย บาท มันก็เลยเป็นที่มาของสูตรในตอนท้ายนะครับว่า present value เท่ากับ future value หารด้วย หนึ่ง บวก i ยกกำลัง n นักศึกษาจะสังเกตว่าสูตรของ present value ก็คือส่วนกลับของมูลค่าอนาคตนั่นเอง รูปแบบในการคำนวณกระแสเงินสดนั้นนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ประเภท นักศึกษาจะต้องทราบลักษณะของกระแสเงินสดที่จะใช้ในการวิเคราะห์หรือคำนวณมูลค่าของเงินตามเวลาก่อน โดยแบ่งเป็น สาม ประเภทดังนี้ หนึ่ง กระแสเงินสดจำนวนเดียว สอง กระแสเงินสด หลายจำนวนที่เท่ากัน หรือที่เราเรียกว่าเงินงวด และกระแสเงินสดหลายจำนวนที่เท่าไม่เท่ากัน หรือเราเรียกว่าแบบผสม นักศึกษาสังเกตนะครับว่าในตารางนั้นจะจำแนกกระแสเงินสดออกเป็น สาม ลักษณะด้วยกันก็คือนะครับเราแบ่งช่วงเวลาออกเป็นปีที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า กระแสเงินสดจำนวนเดียวหรือเงินจำนวนเดียว เช่นในตารางก็คือเป็นเงินที่นักศึกษาจะได้รับณปีที่ หนึ่ง เพียงปีเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเป็นกระแสเงินสดจำนวนที่เท่ากันหรือเงินงวดนั้น นักศึกษาจะได้เงินปีละ หนึ่งพัน บาท ตลอดระยะเวลา ห้า ปี แต่ถ้าเป็นลักษณะที่ สาม ก็คือกระแสเงินสดในลักษณะผสมนั้น นักศึกษาอาจจะได้รับในแต่ละปีไม่เท่ากัน หรือแม้กระทั่งบางปีอาจจะเกิดกระแสเงินสดติดลบก็ได้ หลังจากที่นักศึกษาได้ทราบลักษณะของกระแสเงินสด แล้วนะครับ ในซึ่งมีด้วยกัน สาม ลักษณะนะครับ กระแสเงินสดเราก็มา ไปดูตัวอย่างการคำนวณมูลค่า ของเงินตามเวลา ซึ่งผมได้แยกออกเป็น สอง ส่วนก็คือมูลค่าของเงินในอนาคตนะครับ นักศึกษาสังเกตตัวอย่างนะครับ โดยพิจารณาจากไทม์ไลน์หรือเส้นเวลานะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นปีที่ศูนย์ซึ่งเป็นปีเริ่มต้นนะครับ แล้วก็มีช่วงเวลาต่างๆกันถัดไปก็คือปีที่ หนึ่ง สิ้นปีที่ หนึ่ง สิ้นปีที่ สอง สิ้นปีที่ สาม สิ้นปีที่ สี่ และสิ้นปีที่ ห้า นักศึกษาจะได้รับเงินหรือว่าได้จ่ายเงินจำนวนหนึ่งณมูลค่าณปัจจุบันก็คือณปีที่ศูนย์ซึ่งเป็นปีเริ่มต้นของช่วงเวลาจำนวน สี่แสน บาท เงิน สี่แสน บาทนี่แหละครับ เราเรียกว่ามูลค่าปัจจุบัน คำถามที่ถามก็คือว่าเงินจำนวน สี่แสน บาทที่เป็นมูลค่าปัจจุบันณปีที่ศูนย์นั้น ในอนาคต ก็คือสิ้นปีที่ ห้า จะคิดเป็นมูลค่าอนาคตเท่าใด โดยมีอัตราดอกเบี้ยที่มาเกี่ยวข้องเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปรากฏในเส้นเวลานะครับ ในการคำนวณมูลค่าของเงินตามเวลาไม่ว่าจะเป็นมูลค่าปัจจุบันหรือมูลค่าอนาคต นักศึกษาอาจใช้เครื่องมือต่างๆ ได้แก่ หนึ่ง อาจจะใช้เครื่องคิดเลขแบบธรรมดา สอง ใช้เครื่องคิดเลขทางการเงิน สาม อาจจะใช้ตารางปัจจัยดอกเบี้ย และ สี่ อาจจะนักศึกษาอาจจะใช้ตารางคำนวณในคอมพิวเตอร์ เช่นโปรแกรม Excel Excel เป็นต้น แต่สำหรับชุดวิชานี้นะครับ นักศึกษาจะได้เรียนอยู่ด้วยกัน สอง เครื่องมือก็คือการใช้สูตร และการใช้ตารางปัจจัยดอกเบี้ย สำหรับตารางปัจจัยดอกเบี้ยนั้น นักศึกษาจะได้พบว่ามันปรากฏอยู่ในภาคผนวกของท้ายหน่วยที่ สอง ครับ สำหรับกลับมาที่ตัวอย่างของเรานะครับว่าเรามีเงินณปัจจุบันที่ปีที่ศูนย์เนี่ยมูลค่า สี่แสน บาท ถามว่ามูลค่าอนาคตของเงินจำนวน สี่แสน บาทณสิ้นปีที่ ห้า จะเป็นเท่าใด โดยมีอัตราดอกเบี้ยเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้านักศึกษาใช้สูตรในการคำนวณ สูตรที่ใช้ในการคำนวณก็คือ เอฟ วี เท่ากับ พี วี คูณด้วย หนึ่ง คูณด้วย หนึ่ง บวก I ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นนักศึกษาแทนค่าตามสูตรก็คือ present value คือมูลค่าปัจจุบันจำนวน สี่แสน บาท คูณด้วย หนึ่ง บวกด้วยอัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ทำเป็นทศนิยมก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปด และก็ยกกำลัง ห้า นั่นหมายความว่าเงินจำนวน สี่แสน บาท ถ้านักศึกษานำไปลงทุน นักศึกษาจะได้รับการคำนวณดอกเบี้ยแบบทบต้นจำนวน ห้า ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้น จากสูตรเมื่อสักครู่แทนค่าไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดแปด ยกกำลัง ห้า ก็หมายถึง หนึ่ง จุดศูนย์แปด คูณด้วย หนึ่งจุดศูนย์แปด ไปจำนวน ห้า ครั้งนะครับ เพราะนั้นก็จะได้ factor หรือปัจจัยออกมาก็คือ หนึ่งจุดสี่หกเก้าสาม คูณด้วยมูลค่าปัจจุบัน สี่แสน บาท นั่นก็คำตอบที่ได้ก็คือมูลค่าอนาคตที่นักศึกษาจะได้รับณสิ้นปีที่ ห้า ก็คือ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทครับ เครื่องมือข้างต้นเป็นการใช้สูตรในการคำนวณมูลค่าอนาคต แต่ถ้านักศึกษาจะใช้ตารางปัจจัยดอกเบี้ย หรือที่เรียกว่าที่เรียกว่าตาราง factor นั้นนะครับ นักศึกษาก็อาจคำนวณได้โดยตารางที่จะปรากฏในภาคผนวกของหน่วยที่สองนี้จะประกอบด้วย สี่ ตารางด้วยกัน ตารางที่หนึ่งคือ เอฟ วี ไอ เอฟ ตารางที่สองคือ เอฟ วี ไอ เอฟ เอ ตารางที่สามคือ พี วี ไอ เอฟ และตารางที่สี่คือ พี วี ไอ เอฟ เอ ณ ขณะนี้นักศึกษากำลังศึกษาเกี่ยวกับการคำนวณมูลค่าอนาคต ซึ่งเป็นกรณีของกระแสเงินสดจำนวนเดียว เพราะนั้นถ้านักศึกษาใช้ตารางปัจจัยดอกเบี้ยในการคำนวณมูลค่าอนาคต นักศึกษาต้องเปิดไปที่ตาราง เอฟ วี ไอ เอฟ เอ ไม่มีตัว A นะครับ ตาราง เอฟ วี ไอ เอฟ เอ นี้เป็นตารางที่ใช้สำหรับการคำนวณมูลค่าอนาคต กรณีที่เป็นกระแสเงินสดจำนวนเดียว เพราะฉะนั้นถ้านักศึกษาพิจารณาจากแผนภาพหรือตารางก็จะเห็นว่าส่วนประกอบของตารางเนี่ยนะครับในแกนในคอลัมน์ นะครับในส่วนประกอบของคอลัมน์จะหมายถึงอัตราดอกเบี้ยที่นักศึกษาจะใช้ในการคำนวณมูลค่าอนาคต และสำหรับแถวนอนหรือแกนนอนก็คือเรื่องของ n ก็คือจำนวนครั้งหรือจำนวนปีในการคำนวณอัตราดอกเบี้ยนั่นเอง ในการเปิดตารางนะครับมีวิธีการดังนี้นะครับอัตราดอกเบี้ยที่นักศึกษาใช้ในกรณีนี้ก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ นักศึกษาก็ไปเปิดคอลัมน์นะครับที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลากมาหาจนถึงแถวนอนก็คือปีที่ห้าก็คือ n เท่ากับห้า เพราะนั้นเราจะได้ปัจจัยดอกเบี้ยคือ หนึ่งจุดสี่หกเก้าสาม และนำปัจจัยดอกเบี้ยนั้นมาคูณกับมูลค่าปัจจุบัน สี่แสน บาท นักศึกษาก็จะได้คำตอบก็คือมูลค่าอนาคตณสิ้นปีที่ห้า ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท เช่นเดียวกันครับ นักศึกษาจะเห็นว่าการใช้ตารางปัจจัยดอกเบี้ยนั้นก็มีความสะดวกมากกว่านักศึกษาจะใช้สูตรนะครับ ในตัวอย่างถัดไปนะครับก็เป็นการคำนวณมูลค่าอนาคตเช่นเดียวกัน แต่เป็นกรณีของกระแสเงินสดหลายจำนวนที่เท่ากัน หรือที่เราเรียกว่าเงินงวด ซึ่งข้อสมมติฐานของเราที่ตั้งไว้ก็คือว่าเงินงวดนั้นจะเกิดขึ้นณวันสิ้นงวดหรือสิ้นระยะเวลาครับ นักศึกษาพิจารณาจากตัวอย่างในไทม์ไลน์นะครับจะเห็นว่าช่วงเวลาของเราก็แบ่งเป็นปีที่ศูนย์ซึ่งเป็นปีเริ่มต้น แล้วก็สิ้นปีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามลำดับเงินกระแสเงินสดที่นักศึกษาจะได้รับในแต่ละช่วงเวลาก็คือณสิ้นปีที่หนึ่งนักศึกษาจะได้รับเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ปีที่สองก็ หนึ่งหมื่น บาท ปีที่สาม หนึ่งหมื่น บาท ปีที่สี่และปีที่ห้าก็เช่นเดียวกันคือจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเท่ากันณวันสิ้นปี อัตราดอกเบี้ยที่เกี่ยวข้องในการคำนวณมูลค่าอนาคตก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคำถามของเราก็คือว่าเงินจำนวนที่นักศึกษาจะได้รับณสิ้นปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้านั้นเมื่อคำนวณเป็นมูลค่าอนาคตแล้วจะมีมูลค่าเท่าใด นักศึกษาสังเกตจากแผนภาพจะเห็นว่า เงินที่นักศึกษาจะได้รับณสิ้นปีที่หนึ่งนั้น n เท่ากับสี่หมายความว่าเงินจำนวนนี้จะได้รับการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นจำนวนสี่ครั้งหมายความว่าจะได้รับการคิดดอกเบี้ยเมื่อสิ้นปีที่สองสิ้นปีที่สามสิ้นปีที่สี่และสิ้นปีที่ห้าตามลำดับ สำหรับเงินที่นักศึกษาจะได้รับณสิ้นปีที่สอง n เท่ากับสามหมายความว่าเงินจำนวนดังกล่าวจะได้รับการคิดดอกเบี้ยจำนวนสามครั้ง คือ คิดดอกเบี้ยทบต้นณสิ้นปีที่สามสิ้นปีที่สี่และสิ้นปีที่ห้าตามลำดับสำหรับเงินกระแสเงินสดในปีที่สาม สี่และห้าก็เช่นเดียวกันมีข้อสังเกตนิดนึงจากแผนภาพนะครับก็คือกระแสเงินสดที่จะได้รับณสิ้นปีที่ห้านั้น จะไม่ได้รับการคิดดอกเบี้ยเนื่องจากว่ามันเป็นเงินที่เกิดขึ้นณสิ้นงวดครับ ถ้านักศึกษาใช้สูตรในการคำนวณมูลค่าอนาคตนะครับมูลค่าอนาคตเท่ากับกระแสเงินสดที่จะได้รับณสิ้นปีที่หนึ่งบวกคูณด้วยหนึ่งบวก i ยกกำลัง n ก็คือเงินจำนวนที่หนึ่งนั้นนักศึกษาจะได้รับการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นจำนวนสี่ครั้งกระแสเงินสดของสิ้นปีที่สองนักศึกษาจะได้รับการคิดดอกเบี้ยทบต้นสามครั้งและสิ้นปีที่เงินที่ได้รับณสิ้นปีที่สามก็ได้คิดดอกเบี้ยทบต้นสองครั้ง หนึ่งครั้งแล้วก็ศูนย์ครั้งตามลำดับสำหรับกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นในแต่ละปีครับเมื่อนักศึกษาแทนค่าไปเรียบร้อยแล้วมูลค่าอนาคตของเงินงวดหรือเงินที่ได้รับในแต่ละปีเท่ากันนั้นจะมีมูลค่าเท่ากับ หกหมื่นหนึ่งพัน กับห้าสิบเอ็ด บาทครับ ตัวอย่างข้างต้นเป็นการคำนวณมูลค่าปัจจุบันโดยใช้สูตรแต่นักศึกษาจะใช้ตารางปัจจัยดอกเบี้ยนะครับซึ่งกรณีนี้เป็นกระแสเงินสดที่เกิดขึ้นในแต่ละปีเท่ากันหรือที่เรียกว่าเงินงวดตารางที่นักศึกษาจะใช้ชื่อตารางก็คือ เอฟ วี ไอ เอฟ เอ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเปิดตารางจะใช้หลักการเดียวกันก็คือ อัตราดอกเบี้ยที่เกี่ยวข้องก็คือคอลัมน์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลากไปหา N ก็คือจำนวนงวดที่จะใช้ในการคิดดอกเบี้ยคือห้าเพราะฉะนั้นได้ปัจจัยดอกเบี้ยก็คือ หกจุดหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง คูณด้วยมูลค่าปัจจุบันในแต่ละงวดก็คืองวดละ หนึ่งหมื่น บาทดังนั้นณสิ้นปีที่ห้านักศึกษาจะได้รับเงินในอนาคตจำนวน หกหมื่นหนึ่งพัน กับห้าสิบเอ็ด บาทครับ ในตัวอย่างถัดไปเป็นการคำนวณมูลค่าปัจจุบันนะครับซึ่งผมก็แบ่งออกเป็นการคำนวณกระแสเงินสดหลายจำนวนที่เท่ากันหรือที่เรียกว่าเงินงวดนะครับ นักศึกษาพิจารณาจากแผนภาพจะเห็นว่านะครับในไทม์ไลน์หรือเส้นเวลานั้นจะปรากฏระยะเวลาด้วยกันคือปีที่ศูนย์ซึ่งเป็นปีเริ่มต้นปีที่หนึ่ง สอง สาม สี่ตามลำดับกระแสเงินสดที่นักศึกษาจะได้รับหรือจ่ายในสิ้นปีของแต่ละปีก็คือปีละ สามหมื่น บาท สามหมื่น ในแต่ละปีนั้นเป็นเงินที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแต่คำถามของเราก็คือว่าเงินจำนวนดังกล่าวเมื่อคิดลด กลับมาเป็นมูลค่าปัจจุบันแล้วจะมีมูลค่าเท่าใดโดยมีอัตราดอกเบี้ยที่เกี่ยวข้องหรือที่เราเรียกว่าอัตราคิดลดอยู่ด้วยกัน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ การคำนวณนะครับเราก็เลยใช้ตารางปัจจัยดอกเบี้ยเนื่องจากว่ามีความสะดวกกว่าในการคำนวณมูลค่าปัจจุบันตารางที่จะใช้ก็ได้แก่ตาราง พี วี ไอ เอฟ เอ ซึ่งใช้กับกรณีกระแสเงินสดที่มีจำนวนหลายจำนวนที่เท่ากันหรือที่เรียกว่าเงินงวดในการคำนวณมูลค่าปัจจุบันนะครับเพราะนั้นมูลค่าอนาคตที่เราจะได้รับหรือจ่ายในอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ปีข้างหน้านั้นคือปีละ สามหมื่น บาทนะครับคูณด้วยตารางปัจจัยดอกเบี้ยซึ่งเราไปเปิดจากตาราง พี วี ไอ เอฟ เอ เมื่อ I เท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ และ N เท่ากับ สี่ ก็จะเท่ากับ สามจุดหกสองเก้าเก้า ผลคูณที่ออกมาก็คือมูลค่าปัจจุบันของเงินจำนวน สามหมื่น บาท ปีละ สามหมื่น บาทนะครับณสิ้นปีที่ หนึ่ง สอง สาม และ สี่ เป็นมูลค่าปัจจุบันจำนวน หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทครับ ในตัวอย่างถัดไป เป็นการคำนวณมูลค่าปัจจุบันเช่นเดียวกันแต่เป็นกรณีของกระแสเงินสดหลายจำนวนที่ไม่เท่ากันหรือที่เราเรียกว่ากระแสเงินสดแบบผสมนะครับพิจารณาจากแผนภาพนะครับมีช่วงเวลาต่างๆกันก็คือปีที่ศูนย์ซึ่งเป็นปีเริ่มต้น หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านะครับซึ่งเป็นวันสิ้นปีตามลำดับกระแสเงินสดที่จะเกิดขึ้นมีดังนี้นะครับคือปีที่หนึ่งจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทปีที่สอง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทปีที่สาม เก้าหมื่น บาทปีที่สี่และปีที่ห้าจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทและ ห้าหมื่น บาทตามลำดับ มีอัตราดอกเบี้ยหรืออัตราคิดลดอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คำถามของเราก็คือว่าเงินจำนวนที่เกิดขึ้นณสิ้นปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้านั้น เมื่อคิดมาเป็นมูลค่าปัจจุบันแล้วจะมีมูลค่าเท่าใดนะครับเพื่อความสะดวกเราก็ใช้วิธีการคำนวณโดยใช้ตารางปัจจัยดอกเบี้ยซึ่งตารางปัจจัยดอกเบี้ยที่นักศึกษาจะใช้ก็คือตาราง พี วี ไอ เอฟ นะครับโดยนำจำนวนเงินที่จะเกิดขึ้นในสิ้นปีต่างๆเช่นณสิ้นปีที่หนึ่งนักศึกษาจะได้เงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทคูณด้วยปัจจัยดอกเบี้ยจากตาราง พี วี ไอ เอฟ ซึ่งเปิดได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าสามสี่หก นะครับคูณออกมาแล้วก็แสดงว่าณสิ้นปีที่หนึ่งซึ่งนักศึกษาจะได้รับเงินจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันแล้วเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาทครับหรือในลำดับถัดไปก็คือสิ้นปีที่สองจะเกิดกระแสเงินสด จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับไปเปิดตาราง พี วี ไอ เอฟ แล้วเนี่ยปัจจัยที่ได้เท่ากับ ศูนย์จุดแปดเจ็ดสามสี่ คูณกันเรียบร้อยออกมานะครับก็จะได้มูลค่าปัจจุบันที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบสอง บาท สำหรับปีที่สาม สี่ และห้าก็มีลักษณะการคำนวณเช่นเดียวกันครับ สรุปแล้วก็คือมูลค่าปัจจุบันที่รวมกันแล้วก็จะได้ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทครับ เนื้อหาเมื่อสักครู่เป็นเนื้อหาที่ปรากฏในเอกสารการสอนหน่วยที่สองนะครับเรื่องของมูลค่าของเงินตามเวลานะครับสำหรับเนื้อหาในลำดับถัดไปนะครับเป็นเรื่องของต้นทุนเงินทุนซึ่งจะปรากฏในเอกสารการสอนหน่วยที่ห้าเรื่องมูลต้นทุนเงินทุนและโครงสร้างเงินทุนครับ นักศึกษาพิจารณาจากแผนภาพนี้นะครับว่าในการดำเนินธุรกิจนั้นแหล่งเงินทุนของเราถ้าพิจารณาจากงบดุลนะครับซึ่งเป็นงบที่แสดงฐานะทางการเงินนั้นจะแบ่งเป็นซ้ายมือปีกซ้ายกับปีกขวานะครับปีกซ้ายนั้นหมายถึงสินทรัพย์ที่กิจการนำไปลงทุนและปีกขวาก็หมายถึงหนี้สินและส่วนของเจ้าของหรือว่าส่วนของผู้ถือหุ้นในกรณีที่เราจัดตั้งเป็นบริษัทนะครับ แต่ในการศึกษาชุดวิชาการเงินธุรกิจที่นักศึกษากำลังลงทะเบียนอยู่นี้นะครับเราพิจารณางบดุลในมุมมองของนักการเงิน ด้านซ้ายมือของงบดุลนั้นจะเรียกว่าแหล่งใช้ไปของเงินทุนนั่นหมายความว่าธุรกิจสามารถเอาเงินที่ได้มานั้นไปลงทุนในสินทรัพย์สองลักษณะก็คือสินทรัพย์หมุนเวียนและสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนสำหรับด้านขวามือนั้นก็จะเรียกว่าแหล่งที่มาของเงินทุนซึ่งนักศึกษาสามารถจัดหาเงินทุนได้จากแหล่งที่เป็นหนี้สิน